เฮ้ย ไม่เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆคราวนี้ผิดพลาดไปนิดหน่อยฉันจะบอกให้นะคราวนี้ฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอก็เลยรีบลงมาทันที <laughs> นี่ฉันแค่ไม่อยากให้เธอเสียโอกาสที่สามไป จะบอกให้นะในบัญชีของฉันนะเขาเป็นคนโสดจริงๆเพียงแต่มันเปลี่ยนไปเร็วหน่อยมันก็เหมือนอย่างพวกคุณไง
อืม
<laughs> รู้ไหมตอนอยู่บนสวรรค์ฉันก็เล่นพนันบ่อยๆเหมือนกันแน่
ไม่ต้องพูดมากเลยนะแบบนี้มันนับกันด้วยเหรอฮะ
เออเออจะรู้ใจเย็นก่อนได้ไหม มา <coughs> คราวนี้นะรับรองว่าฉันจะหาคนที่เธอต้องรักหมดใจแน่เลย <laughs>
ขอร้องละถอยไปหน่อยได้ไหมถอยไปหน่อยเถอะแบบนี้ทุกคนจะยิ่งเสียเวลานะคุณนะ
ปัญหาเรื่องการจัดการ
ขอร้องแล้วนะถอยถอยไปหน่อยเหอะ
คุณจะทำอะไร
ถอยไปหน่อยได้ไหม
ให้เวลาผมห้าถึงสิบนาทีก็พอ
บ้าจริงเชียว
อะไรเนี่ยโอ้
เอาล่ะครับคุณขึ้นรถไปพอพอพอแล้วไม่ต้องพูดขึ้นรถขึ้นรถทุกคนทำตามที่ผมบอกนะ
โอ้ย อ่ะ
แท็กซี่ถอยไปข้างหลังนะอ่ะขึ้นรถคุณคุณขึ้นรถได้แล้ว พอพอเลิกเถียงกันได้แล้วขึ้นรถถอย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 คุณเออคุณถอยถอยถอยไปนะถอยออกไปถอยถอยเออค่อยๆถอยค่อยๆถอยอ่าคุณด้วยคุณด้วยถอยไปถอยไปถอยไปดิ
ทุกคนเสียเวลาอยู่ฉันก็ไม่ถอยอ่ะ
ในเวลาสามวินาที คุณต้องถอย ผมจะเริ่มนับแล้วนะ สาม สี่
เฮ้ยตกเลขหรือไงวะ ทำภาษาอะไรสามหรือสี่
<coughs> อ่ะ
ครับครับไปก็ได้ครับ โชคดีครับ
ถอยหลังไปถอยหลังไป ถอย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 
ครับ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 
ค่อยๆถอยทีละคันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ดีดีดีไปทีละคันไปทีละคันไม่ถึงห้านาที เรียบร้อย ผมบอกคุณแล้วนี่คือความสามารถ
เก่งจริงๆ
ไปทานข้าวกันหน่อยมา
ปกติคุณเชิญผู้หญิงแบบนี้เหรอ
แล้วปกติคุณถูกคนเชิญแบบนี้เหรอ
เนี่ยเป็นครั้งแรกเลย
Me too.
พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ
แม้แต่บัตรนักศึกษาผมก็มีแล้วนะ
นักศึกษาเหรอคุณ
ความรู้คือ powder ความรู้คือพลังมันคือ power
อืม
ขอแนะนำตัวผมฟั่นจงจี